อเพลงอในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากัมพูชาได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามองที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อพูดถึงการเสริมกำลังทางทหารจากประเทศที่เคยได้รับผลกระทบจากสงครามกลางเมืองและความขัดแย้งในอดีตวันนี้กัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงด้วยกองทัพที่กำลังปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์การฝึกฝนและความร่วมมือกับพันธมิตรทางยุทธศาสตร์อย่างใกล้ชิดทั้งหมดนี้เกิดซึ่งภายใต้คำถามที่หลายฝ่ายต่างสงสัยว่ากัมพูชาพร้อมพร้อมแล้วหรือยังหากเกิดความขัดแย้งทางทหารขึ้นในภูมิภาคจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด เมื่อกัมพูชาหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหารอย่างจริงจังโดยมีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับประเทศจีนการฝึกซ้อมร่วมระหว่างกองทัพกัมพูชาและกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้เกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงปีที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีการส่งทหารเข้ารับการฝึกขั้นสูงในต่างประเทศเช่นจีนรัสเซียและเวียดนามหนึ่งในประเด็นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของกัมพูชาคือการยกระดับฐานทัพเรือเรียมริมนาวเบตฐานทัพเรือที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับอ่าวไทยโดยมีการปรับปรุงโครงสร้างและสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถรองรับเรือรบขนาดใหญ่และเชื่อกันว่าอาจมีการอนุญาตให้เรือของจีนเข้าใช้พื้นที่ดังกล่าวในอนาคตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กัมพูชามีอยู่ในมือแม้จะไม่ได้ทันสมัยเทียบเท่ากับประเทศมหาอำนาจแต่ก็ได้รับการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องมีการนำเข้าอาวุธใหม่ๆจากจีนและรัสเซียเช่นปืนใหญ่ขนาดใหญ่รถถังหลักแบบไทย เก้าสิบหก หรือที่เรียกว่า จี ที เก้าสิบหก ซึ่งเป็นรถถังรุ่นใหม่ที่ใช้งานโดยกองทัพจีนและยังมีข่าวลือเกี่ยวกับการจัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศและโดรนจากจีนอีกด้วยนอกจากอาวุธหนักแล้วกองทัพกัมพูชายังมีการฝึกฝนทหารให้มีความเชี่ยวชาญด้านการสู้รบในพื้นที่ต่างๆเช่นป่าเขาเมืองและทะเลการฝึกอบรมมีการเน้นทั้งยุทธวิธีแบบเก่าและแบบใหม่เพื่อให้สามารถต่อโอภัยคุกคามรูปแบบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพกองทัพบกของกัมพูชานับว่ามีบทบาทหลักในการดูแลความมั่นคงภายในประเทศมีกำลังพลราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นายโดยแบ่งออกเป็นหน่วยรบหลักต่อที่สามารถปฏิบัติการได้ทันทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับกองทัพอากาศของกัมพูชาแม้จะยังค่อนข้างเล็กแต่มีการวางแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีกลุ่มเครื่องบินขนาดเล็กเครื่องบินลำเลียงและเฮลิคอปเตอร์ใช้งานซึ่งส่วนใหญ่มาจากจีนและรัสเซียและมีแผนที่จะจัดซื้อโดรนจู่โจมในอนาคตอันใกล้ส่วนกองทัพเรือนั้นถือว่ามีบทบาทสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากสถานการณ์ในทะเลจีนใต้กัมพูชามีการเสริมกำลังเรือลาดตระเวนเรือเร็วและเรือสนับสนุนขนาดเล็กรวมถึงการปรับปรุงท่าเรือเพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่ได้ซึ่งสื่อหลายสำนักวิเคราะห์ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมพร้อมสำหรับบทบาทที่มากขึ้นในระดับภูมิภาคแม้ว่ากัมพูชาจะเน้นการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์แต่รัฐบาลเองก็ได้ส่งสัญญาชัดเจนว่าไม่ต้องการเผชิญหน้าทางทหารกับประเทศใดประเทศหนึ่งโดยตรงอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเช่นความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์และปัญหาแนวชายแดนในบางพื้นที่ล้วนแล้วแต่เป็นแรงกระตุ้นให้ กัมพูชาต้องเตรียมตัวมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนได้กลายเป็นพันธมิตรหลักของกัมพูชาทางด้านเศรษฐกิจและการทหารมีการสนับสนุนด้านงบประมาณอุปกรณ์การทหารการฝึกอบรมและการแลกเปลี่ยนข่าวกรองแม้หลายประเทศในอาเซียนอาจมองว่านี่เป็นสัญญาณขององค์การเลือกข้างทางยุทธศาสตร์แต่สำหรับกัมพูชานี่คือหนทางหนึ่งในการยกระดับศักยภาพของตนเองในอีกด้านหนึ่งกัมพูชายังให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านเช่นไทยเวียดนามและลาวผ่านการฝึกซ้อมร่วมการเจรจาด้านความมั่นคงและการร่วมมือในการต่อต้านการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติประเด็นที่น่าสนใจคือความพร้อมพร้อมของกัมพูชาในการรับมือกับความขัดแย้งรูปแบบใหม่เช่นการโจมตีทางไซเบอร์การใช้โดรนในภารกิจลับและการปฏิบัติการทางจิตวิทยาซึ่งถือว่าเป็นสงครามยุคใหม่ที่หลายประเทศกำลังเตรียมตัวรับมืออย่างเร่งด่วนรัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของสมเด็จบุญมาแนนผู้นำคนใหม่ได้ส่งเสริมการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยมากขึ้นโดยให้ความสำคัญกับระบบบัญชาการที่มีประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนข่าวกรองแบบเรแถมและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในทุกระดับขององค์การสู้รบอีกจุดหนึ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้คือการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจของทหารโดยรัฐบาลได้เพิ่มสวัสดิการให้กับทหารเพิ่มเงินเดือนจัดหาอุปกรณ์ทันสมัยและเปิดโอกาสให้มีการศึกษาและฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องยืนยันว่ากัมพูชากำลังสร้างกองทัพที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่เพียงแค่ขนาดใหญ่แต่ต้องตอบสนองภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างแท้จริงคำถามที่หลายคนสงสัยคือแล้วกัมพูชาพร้อมพร้อมหรือยังหากเกิดสงครามคำตอบไม่ใช่แค่ใช่หรือไม่ใช่แต่คือกำลังมุ่งไปในทิศทางนั้นเพราะแม้จะยังมีข้อจำกัดหลายด้านเช่นงบประมาณความพร้อมพร้อมของยุทโธปกรณ์และขีดความสามารถของกองทัพอากาศแต่ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งมั่นในการพัฒนาและการสนับสนุนจากพันธมิตรกัมพูชากำลังเดินหน้าสู่การเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการป้องกันตนเองได้อย่างแท้จริงสุดท้ายแล้วคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่ากัมพูชาจะเป็นภัยคุกคามต่อใครหรือไม่แต่อยู่ที่ว่าประเทศนี้จะสามารถใช้พลังทางทหารที่มีอยู่เพื่อรักษาความมั่นคงเสถียรภาพและบทบาทในภูมิภาคอย่างไรการพัฒนาอย่างยั่งยืนในด้านความมั่นคงต้องควบคู่ไปกับความร่วมมือและการรักษาสันติภาพไม่ใช่เพียงการเตรียมตัวสำหรับสงครามดังนั้นหากถามว่ากัมพูชาพร้อมพร้อมสำหรับความขัดแย้งแล้วหรือยังคำตอบคือกำลังจะพร้อมพร้อมและพร้อมพร้อมมากขึ้นทุกวันในขณะที่กัมพูชากำลังเดินหน้าพัฒนากองทัพของตนก็มีคำถามสำคัญที่เริ่มถูกหยิบยกขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงขององค์การเสริมกำลังทางทหารคืออะไรเพราะในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาอ้างว่าเป็นการเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศแต่หลายประเทศรวมทั้งนักวิเคราะห์ระหว่างประเทศกลับมองว่านี่อาจเป็นการเตรียมพร้อมพร้อมเพื่อรองรับบทบาททางยุทธศาสตร์ที่มากขึ้นในภูมิภาคหนึ่งในจุดที่ชัดเจนคือการมีส่วนร่วมของจีนในการพัฒนาฐานทัพเรือ ของกัมพูชาโดยเฉพาะที่ฐานทัพเรือเรียมซึ่งมีรายงานว่าจีนให้เงินสนับสนุนจำนวนมากและส่งวิศวกรเข้ามาช่วยในโครงการปรับปรุงท่าเรือโครงสร้างพื้นฐานและระบบสื่อสารใหม่จุดนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่ากัมพูชากำลังเปิดพื้นที่ให้จีนใช้ฐานทัพหรือไม่แม้รัฐบาลจะปฏิเสธอย่างต่อเนื่องแต่การที่โครงการส่วนใหญ่มีความลับและไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนยิ่งเพิ่มความสงสัยเข้าไปอีกนักวิเคราะห์บางคนมองว่ากัมพูชาอาจกำลังมองไกลเกินกว่าว่าการป้องกันตนเองแต่เริ่มวางตำแหน่งตัวเองเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความร่วมมือด้านการทหารกับเทคโนโลยีทางการทหารในอาเซียนกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่โดยประเทศที่เคยถูกมองข้ามมากที่สุดประเทศไทยทันทีที่เครื่องบินขับไล่พระอินทร์ศูนย์หนึ่งถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกความเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทยกลายเป็นสิ่งที่ถูกติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในที่ประชุมอาเซียนล่าสุดที่จัดขึ้นณกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียรัฐมนตรีกาจากหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามถึงแนวทางการพัฒนาอาวุธของประเทศไทยและการที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าหรือแจ้งผ่านช่องทางความร่วมมือด้านการทหารภายในภูมิภาคแต่ประเทศไทยกลับยืนหยัดในหลักการอธิปไตยทางเทคโนโลยีโดยชี้แจงว่าโครงการนี้เป็นผลผลิตจากความตั้งใจที่จะพึ่งพาตนเองและป้องกันตนเองโดยไม่ต้องพึ่งมหาอำนาจไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อคุกคามใครทั้งสิ้นหากแต่ต้องการเสริมความมั่นคงในภูมิภาคให้เกิดสมดุลใหม่ที่เท่าเทียมและยั่งความเคลื่อนไหวของพระอินทร์ศูนย์หนึ่งกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นในวงการความมั่นคงว่าไทยสามารถพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนและมีโอกาสหรือไม่ที่เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้จะถูกนำไปต่อยอดสู่การผลิตเพื่อการส่งออกนักวิเคราะห์จากสถาบันวิจัยด้านยุทธศาสตร์ของเกาหลีใต้ได้แสดงความเห็นว่าเครื่องบินลำนี้มีดีไซน์และระบบที่มีศักยภาพมากพอที่จะได้รับความสนใจจากประเทศเล็กๆที่ต้องการกำลังอากาศแต่ไม่สามารถซื้อ เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส สามสิบเก้า ได้เพราะต้นทุนสูงเกินไปหากพระอินทร์ศูนย์หนึ่งมีต้นทุนต่อหน่วยต่ำและประสิทธิภาพดีจริงมันอาจกลายเป็นทางเลือกที่สามสำหรับประเทศกำลังพัฒนาในแอฟริกาตะวันออกกลางหรือแม้แต่ในอาเซียนเองมีรายงานเพิ่มเติมว่าในขั้นตอนต่อไปกองทัพไทยมีแผนจะเปิดตัวเครื่องบินรุ่นที่สองอย่างเป็นทางการภายในปลายปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมพร้อมจะแสดงการบินจริงต่อสื่อมวลชนและพันธมิตรพิเศษซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่ตอกย้ำว่าไทยไม่ได้แค่สร้างต้นแบบเท่านั้นแต่พร้อมพร้อมจะเดินหน้าสู่การผลิตแบบเต็มรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาคือการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้โดยบริษัทเอกชนไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกและสำนักงานวิจัยทางทหารได้เริ่มโครงการวิจัยนาทีลบหนึ่งซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางที่มีระบบนำวิถีแบบ Dual Mode Radar หรือ Beam for Beam ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัย มากในระดับภูมิภาคการที่ไทยสามารถสร้างทั้งตัวเครื่องบินระบบควบคุมและขีปนาวุธของตัวเองได้แสดงให้เห็นถึงระดับความพร้อมพร้อมของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่ขยับเข้าใกล้ประเทศอย่างเกาหลีใต้หรืออิสราเอลมากขึ้นทุกที ซึ่งในอดีตเรื่องแบบนี้เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้คำตอบหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายรายเห็นพร้อมพร้อมกันคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยในรอบทศวรรษที่ผ่านมานี้กองทัพได้ปรับกับโครงสร้างองค์กรปรับระบบจัดซื้อให้มีความโปร่งใสมากขึ้นและจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเฉพาะด้านที่มีงบประมาณสนับสนุนระยะยาวทำให้นักวิจัยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้ต่อเนื่องไม่ต้องถูกหยุดกลางทางเพราะปัญหาการเมืองหรือการเปลี่ยนผู้นำนอกจากนี้ยังมีการจับมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อร่วมกันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานขั้นสูงโดยมุ่งเน้นการพัฒนาแบบบูรณาการทางด้านอากาศพลศาสตร์ระบบควบคุมอัตโนมัติวัสดุผสม Composite Material และการออกแบบระบบอาวุธให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกปัจจัยสำคัญคือการใช้แร่และเมื่ออิโนโวนีในกระบวนการออกแบบและจำลองการบินทำให้สามารถประหยัดงบประมาณในการทดสอบทางกายภาพได้หลายล้านบาทและสามารถวิเคราะห์จุดอ่อนของเครื่องได้ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตจริงแม้ว่าในปัจจุบันเครื่องบินเพราะอินศูนย์หนึ่งยังไม่ได้ถูกส่งออกหรือเปิดขายต่อสาธารณชนแต่มีข่าววงในจากแหล่งข่าวทางการทูตระบุว่ามีตัวแทนจากประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาบางประเทศเริ่มแสดงความสนใจและขอเข้าร่วมสังเกตการในการทดสอบการบินรอบต่อไปทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ไม่ใช่เพียงแค่การทดลองทางทหารแต่เป็นกลยุทธ์ระยะยาวที่จะวางรากฐานให้ไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเทคโนโลยีป้องกันประเทศของภูมิภาคได้จริงในอนาคตแน่นอนว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทายทั้งแรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจการคุกคามทางเศรษฐกิจการพยายามชะลอหรือแทรกแซงผ่านช่องทางระหว่างประเทศแต่หากแม้จะยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นแต่กัมพูชาก็เริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมการทหารในประเทศเช่นการผลิตปืนและอุปกรณ์สื่อสารทหารภายในประเทศซึ่งหากพัฒนาได้ต่อเนื่องอาจกลายเป็นผู้เล่นสำคัญด้านเทคโนโลยีทางทหารในอาเซียนในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ทางการเมืองของกัมพูชากับจีนแน่นแฟ้นมากขึ้นขณะที่ความสัมพันธ์กับตะวันตกกลับตึงเครียดจากประเด็นสิทธิมนุษยชนแม้เช่นนั้นกัมพูชาก็พยายามรักษาสมดุลโดยยังร่วมมือกับรัสเซียอินเดียและประเทศเพื่อนบ้านอย่างมืออาชีพและหลักสูตรทหารในมหาวิทยาลัยเพื่อปลูกฝังแนวคิดด้านความมั่นคงตั้งแต่วัยเรียน